สูตรสำเร็จที่ตอกย้ำภาพลักษณ์นิตยสารบันเทิงคนรุ่นใหม่ โดยจัดงานมอบรางวัลให้กับคนดังต้นแบบหลากหลายสาขา ซึ่งชื่อเสียงของนิตยสารที่สั่งสมมานับสิบปี ยังทำให้มีดาราน้อยใหญ่ไปร่วมงานอย่างคับคั่ง บนเวที Hamburger Icon Award สองพันสิบห้า นอกจากกิจกรรมพิเศษที่ต้องเพิ่มภาพลักษณ์ในยุคการแข่งขัน นี่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการประกาศตัวเปลี่ยนโฉม สู่กระแสโลกออนไลน์ จากเคยเป็นนิตยสารรายเดือน ผันตัวเป็นฟรีก๊อปปี้ หรือนิตยสารแจกฟรีรายสัปดาห์ ตามรอยความสำเร็จของนิตยสารฟรีก๊อปปี้ร่วมค่ายอย่าง A Day Bulletin ที่วางแผงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยคงเนื้อหาเอาไว้ทั้งแฟชั่น ข่าวสาร ไลฟ์สไตล์ ช่วยให้นิตยสารแจกฟรีดูมีคุณค่าในมือผู้อ่าน
Free Copy เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่แบบ work มากสำหรับเรา ก็คือดีทั้งกับเราด้วยแล้วก็คนอ่านด้วยนะ เพราะว่าคนอ่านก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ขณะที่คนทำงานเราอ่ะ มันก็ได้ทำสิ่งที่แบบสดใหม่ขึ้น อย่างเมื่อก่อนต้องรอ สามสิบ วันกว่าจะได้แบบอย่างปกณเดชน์เนี่ยต้องรอ สามสิบ วันกว่าจะได้เห็นกันเงี้ย พอมาเป็นแบบนี้มันก็เหมือนแบบเร็วขึ้นนะบางที เจ็ด วัน ห้า วันถ่ายเสร็จก็คือได้วางแล้ว
มีคนออก free copy มามากมาย แต่ก็ความจริงก็คือมีไม่กี่ฉบับเท่านั้นที่ยังอยู่ได้นะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็ล้มหายตายจากภายในเวลารวดเร็ว เพราะว่าในทางกลับกันเนี่ย free copy ก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยกับนิตยสารรายเดือนนะฮะ ผมว่าสำคัญแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ทำ free copy นั้นให้ดีนะครับ มีเนื้อหาที่ดี มี production ที่ดี
เมื่อรายได้หลักของนิตยสารส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากยอดจำหน่าย แต่เป็นงบโฆษณา นิตยสารในรูปแบบฟรีก๊อปปี้จึงได้รับความนิยมจากสำนักพิมพ์จำนวนมาก เพราะลดภาระของผู้อ่าน และยังเพิ่มช่องทางเข้าถึงลูกค้า ซึ่งตรงกับรสนิยมของคนอ่านยุคใหม่ที่มองว่าไม่จำเป็นต้องควักเงินกับการรับข่าวสารที่มีมากมายในปัจจุบัน
ตั้งแต่ตอนที่เทคโนโลยีต่างๆเริ่มเข้ามามีบทบาทอะเราก็มองว่าอีกหน่อยอะเรื่องคอนเทนต์มันน่าจะเป็นเรื่องที่มันเป็นฟรีอะคอนเทนต์มันต้องฟรีแล้วอีกหน่อย คือไม่ต้องอีกหน่อยทุกวันนี้คอนเทนต์ก็ฟรีแล้วนะ แต่ละเล่มที่เป็นเพื่อนๆกันก็มีการปรับตัวที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ทำเลือกทำเป็น bookazine ที่มันไว้สะสมได้ หรืออย่างบางคนก็ทำเป็นดิจิตอลออนไลน์ไปเลยก็มี
อะไรก็ตามที่เสียเงินมันกลายเป็นเรื่องผิดสำหรับคนสมัยนี้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ magazine เนี่ยผันตัวมาเป็น free copy ผมว่ามันก็ตอบโจทย์นะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะโดนใจได้อย่างไร มันจะตอบโจทย์ทาง marketing อย่างไร ก็อยู่ที่ฝีไม้ลายมือของแต่ละสำนักพิมพ์นะครับ
ทั้งการจัดอีเวนต์ ปรับรูปแบบ หรือความถี่ในการวางแผง คือกลยุทธ์ส่วนหนึ่งที่วงการนิตยสารเลือกใช้ เพื่อความอยู่รอดในยุคนี้ หากปฏิเสธไม่ได้ว่าการสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ ยังเป็นการตลาดสำคัญที่ต้องทำควบคู่ไปกับงานสิ่งพิมพ์ ที่แม้ในวันนี้จะซบเซา หากเสน่ห์ของรูปเล่มที่จับต้องได้ ก็ทำให้คนในวงการส่วนหนึ่งยังเชื่อว่า สิ่งพิมพ์จะยังไม่สูญหายไปในอนาคตอันใกล้นี้ อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน